พิธีสถาปนาสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ณ ห้องมงกุฎเพชรโรงแรมโฆษะขอนแก่น เมื่อวันที่ 30 มีนาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกา โดยได้รับเกียรติจากนายประจวบรักแพทย์ปลัดจังหวัดขอนแก่นมาเป็นประธานในพิธี มีผู้มาร่วมพิธีเป็นจำนวนมากเช่น กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น นายจูดึกหยุงและภรรยา กงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำจังหวัดขอนแก่น นายสมศักดิ์วิไลธรและภรรยา รองกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น นางหยางหนิง นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่น นายธีรศักดิ์ทีขายุพันธ์ และมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด นายกสมาคม ประธานชมรม ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรภาครัฐและเอกชนรวมกว่า 30 องค์กร เมื่อประธานเดินทางมาถึง กล่าวต้อนรับชมวิดีทัศน์ประวัติความเป็นมาของสมาคม จบลงขบวนเชิญธงสมาคมสตรีเพื่อสันติภาพโลกประจำประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เข้ามายังบริเวณจัดงานและขึ้นเวที คณะกรรมการบริหารสมาคมร่วมร้องเพลงมาร์ชสมาคม และแนะนำคณะกรรมการสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น นางอรนุชสิริสวัสดิ์ประธานสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย จังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานว่า การจัดงานในวันนี้เพื่อเป็นการเปิดตัวสมาคมต่อสาธารณะ ให้เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปทั้งภาครัฐภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆ ให้รู้จักสมาคมมากขึ้น สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ขณะนี้มีสมาชิกทั้งหมด 52 ท่าน และได้ใบรับรองเป็นองค์กรภาคเอกชน ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ต่อส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทน จากนายธีรศักดิ์ทีขายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 สหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลก จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2535 ณ ประเทศเกาหลี โดยดร.ฮักจาฮันมูล ได้เชิญผู้นำสตรีจาก 62 ประเทศทั่วโลก มาประชุมกัน และประกาศการจัดตั้งสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลก เพื่อดำเนินกิจกรรมส่งเสริมคุณค่าของครอบครัว ให้การศึกษาด้านศีลธรรม โดยใช้ความรักที่แท้จริงในการสร้างสันติภาพได้เกิดขึ้นในครอบครัว นำไปสู่การสร้างสันติภาพในชุมชนสังคมประเทศชาติและโลกต่อไป ดร.ฮักจาฮันมูลได้กล่าวไว้ว่า สตรีต้องมีบทบาทสร้างสันติภาพ โดยสันติวิธี ใช้การประนีประนอมเพื่อนำมาซึ่งสันติภาพและสันติสุข อย่างถาวร ในปี 2540 สหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย ได้รับเกียรติจากองค์การสหประชาชาติ ให้ดำรงสถานภาพสูงสุดในฐานะองค์กรเอกชนที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ เพื่อเศรษฐกิจและสังคมขององค์การสหประชาชาติ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2536 สหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลก ได้ก่อตั้งขึ้นในประเทศไทย และได้ดำเนินการจดทะเบียนจัดตั้งเป็นสมาคม ในวันที่ 20 กันยายน 2555 โดยมีนางกมลทิพย์ พยัคฆ์วิเชียรเป็นนายกสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย ดำเนินกิจกรรมภายใต้ ร่มธงของมูลนิธิสหพันธ์สันติภาพสากล โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นหลักสำคัญของครอบครัวทุกช่วงอายุ รวมทั้งเยาวชนคนชรา ทั้งในด้านวิชาการคุณธรรมจริยธรรม โดยใช้ความรักความอบอุ่นของเพศแม่ในบทบาทการสร้างสันติภาพในครอบครัว ชุมชน ประเทศชาติและโลก สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เป็นเครือข่ายของ สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย วิสัยทัศน์ของสมาคมคือการสร้างสันติภาพอันถาวร โดยดำเนินการให้การศึกษาและพัฒนาสตรีและเยาวชน เพื่อเป็นแกนหลักที่เข้มแข็งและมั่นคงในสถาบันครอบครัว ซึ่งเป็นรากฐานของสันติสุขและสันติภาพสืบไป สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตามนโยบายหลักของสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย โดยมอบทุนการศึกษาเด็กนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และอบรมป้องกันเด็กท้องก่อนวัยอันควร ตามโรงเรียนต่างๆหลายโรงเรียน สมาคมได้ดำเนินการกิจกรรมร่วมกับองค์กรเครือข่ายสตรีต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้การทำงาน และประสานความร่วมมือการทำงานร่วมกัน ด้านการพัฒนาบทบาทสตรี สมาคมได้ทำงานเพื่อสาธารณประโยชน์ และตั้งปณิธานอันแน่วแน่ที่จะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่จะช่วยกันพัฒนาสตรีให้สมบูรณ์ พร้อมที่จะก้าวทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกต่อไป ต่อจากนั้นนายประจวบรักแพทย์ปลัดจังหวัดขอนแก่นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน และตีฆ้อง3ครั้ง เปิดเพลงมหาฤกษ์เปิดป้ายสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น เจ้าที่ยิงพลุดอกไม้เปิดงานเป็นเสร็จพิธี
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ขอกราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดขอนแก่นที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงาน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณรองนายกสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทย นางพนิดาดวงกินดา พร้อมคณะที่ให้เกียรติมาร่วมแสดงความยินดี ขอขอบคุณวงดนตรีไทยสตรีอาเซียนทั้งคณะ ขอขอบคุณคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันจัดงานในครั้งนี้ให้ประสบผลสำเร็จด้วยดี
มีแต่ให้มีน้ำใจมีเพื่อนเน้นกิจกรรมศีลธรรมมิลืมเลือนผู้หญิงคือเพื่อนทุกชาติทุกศาสนา มาพวกเราเหล่าสตรีอาสา
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรนุช สิริสวัสดิ์ ประธานสมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น วันนี้วันที่ 30 มีนาคม 2567 ได้จัดพิธีสถาปนา สมาคมสหพันธ์สตรีเพื่อสันติภาพโลกประเทศไทยจังหวัดขอนแก่น ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านปลัดจังหวัด ท่านประจวบรักแพทย์มาเป็นประธานในพิธี และผู้หลักผู้ใหญ่มีกงสุลใหญ่เวียดนาม กงสุลใหญ่ลาว แล้วก็กงสุลจีน ก็ข้าราชการทุกองค์กรทุกหน่วยงานมาให้แสดงความยินดี ก็ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้ดิฉันเองรู้สึกดีใจและได้รับความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง ที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาหลายๆ องค์กรให้มาแสดงความยินดีด้วย ก็ขอกราบขอบพระคุณค่ะ